สัจธรรมว่างมีครั้งที่ สองร้อยสิบห้า เรื่องส่วนตัวกับส่วนรวม ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอกราบองค์เดิมแห่งญาณตนของพวกเราด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา และขอรับผิดต่อองค์เดิมของพวกเรา เพราะอวิชชา ความโลภ โกรธ หลง ความผิดบาป เพ้อฝัน แบ่งแยก ยึดติดมากมายไร้ขอบเขต มีความจำที่เห็นแก่ตัว ความจำแอบซ่อน ทำผิด พูดผิด ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขอแก้ไขเป็นคนใหม่ เรื่องที่จักพูดกันวันนี้ก็คือ ส่วนตัวกับส่วนรวม ถ้าไม่แยกแยะให้ชัดเจน การบำเพ็ญธรรมของพวกเราจะสูญเปล่า ส่วนตัวหมายถึงส่วนบุคคลเฉพาะตัวของตนเอง ส่วนตัวเช่น ความจำส่วนตัว ความจำแอบซ่อน ทุกความคิด ทุกจิตใจของเธอ ทุกความประพฤติ ทุกสภาวะ ทุกเสียง ทุกรูปลักษณ์ของเธอ ล้วนเป็นส่วนตัวและปิดบัง โดยใช้ของกูมาจำอยู่ในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง ก่อเกิดลักษณะของกรรมตอบสนองมากมายนับไม่ถ้วน ส่วนรวมหมายถึงทุกคนเป็นของทุกคน ความจำส่วนรวมจะไม่มีความทุกข์ ความจำส่วนรวมคือจำมีไม่มี จำส่วนรวมก็มีไม่มีแล้ว พวกเราทำไมต้องรับวิถีธรรม พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับพวกเรา พระวิสุทธิอาจารย์ชี้จุดมี เอานิ้วออกก็มีไม่มี ก็คือเรียกพวกเรามีความจำส่วนรวม เรียกพวกเรากลับคืนสู่ความจำมีไม่มี มีไม่มีไม่ใช่ไม่มี มันมีอยู่เหมือนเดิม มันไม่ห่างจากเธอแม้นวินาทีเดียว เพราะมีไม่มีไม่ใช่ไม่มี มีไม่มีเป็นธรรมวิถีแยบยลไร้ขอบเขต มันคือแยบยลมี ความจำส่วนตัวเป็นความจำเพื่อตัวเอง พวกเรามีความจำส่วนตัวจนเคยชินแล้ว ดังนั้นอนันตชาติมาพวกเราจึงถูกเผาถูกฝังจนชินแล้ว อนันตชาติมาพวกเราเหม็นเน่าจนชินแล้ว ให้หนอนกินจนชินแล้ว เกิดตายชินแล้ว อยู่ห้องคลอดชินแล้ว อยู่ห้องดับจิตชินแล้ว เพราะพวกเราเกิดความเคยชินกับความจำส่วนตัว ความจำแอบซ่อน ทำไมเธอร้องไห้ ทำไมเธอเสียใจ ทำไมเธอรู้สึกเศร้าใจ ทำไมต้องนินทาใครถูกใครผิด เพราะมีส่วนตัวอยู่ข้างใน เพราะมีส่วนตัวจึงมีที่ที่หนึ่ง มีที่หมาย มีที่หนึ่งที่หมายก็คือวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ สรรพสิ่งในฟ้าดินล้วนคือวัตถุ ทั้งจักรวาลสิ่งที่เธอจำได้ ล้วนคือเสียงและรูปลักษณ์ ล้วนคือวัตถุ ในความว่างอัตตารับรู้จดจำรูปลักษณ์วัตถุ รูปลักษณ์วัตถุพวกเราคิดว่ามี เมื่อเธอเอารูปลักษณ์วัตถุเป็นความมี ก็จะก่อเกิดอำนาจผูกพัน ความรักร้อยรัด เกี่ยวเอาเงินทอง เหล่านี้อยู่ตรงไหน อยู่ข้างในความว่างที่อัตตารับรู้มีความจำส่วนตัว ความจำแอบซ่อน และความจำอัตตา เกิดการเปลี่ยนแปลงเสียงและรูปลักษณ์ออกมา เธอจำอะไรก็เปลี่ยนแปลงเป็นเสียงและรูปลักษณ์นั้นออกมา เสียงและรูปลักษณ์ของเธอเป็นของส่วนตัว ดังนั้นเธอฟังแล้วไม่น่าฟัง เพราะมันมีปฏิปักษ์ต่อกัน มันคือความตรงกันข้ามที่แยบยล ไม่ใช่ความจริงแท้ที่แยบยล ความตรงกันข้ามที่แยบยลเป็นส่วนตัว ต้องอยู่ในอินหยาง อยู่ในธาตุห้า ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจและรู้แจ้งถึงแก่นแท้ของวัตถุ มันคือมีไม่มี ถ้าเป็นมีไม่มี พวกเราก็ไม่ต้องคิดแล้ว มันก็มีไม่มีแล้ว มีไม่มีคือลักษณะแท้จริงแต่เดิมมา โฉมหน้าแท้จริง เมื่อนั้นรูปลักษณ์วัตถุที่เธอจำ ก็คือรูปกายแยบยลของเธอ คือธรรมกายแยบยลของเธอ เพราะมันมีไม่มี เป็นความจริงแท้ที่แยบยล ก็คือเป็นของส่วนรวม ความจริงแท้ที่แยบยลคือพ้นจากสามโลก ไม่ถูกควบคุมด้วยอินหยางธาตุห้า พวกเราต้องไม่มีความโกรธแค้น ไม่มีปฏิปักษ์ต่อกัน ไม่มีความเห็นแก่ตัว จิตญาณไม่มีสิ่งเหล่านี้ จิตญาณไม่มีรูปลักษณ์ใดๆทั้งสิ้น จิตญาณไม่มีสภาวะใดมารบกวน พวกเรามีสภาวะเปลี่ยนแปลงมากมายนับไม่ถ้วน อยู่ตรงไหน เปลี่ยนแปลงอยู่ข้างในส่วนตัว อยู่ข้างในคิดรูปลักษณ์ จินตนาการ คำว่าคิด ก็คือในใจมีรูปลักษณ์ ในรูปลักษณ์มีใจ ใจกับรูปลักษณ์รวมกันเรียกว่าคิด คิดเรียกว่าส่วนตัว เรียกว่าวัตถุ ความคิดของเธอไม่สามารถมีไม่มี เธอมี ถ้ามีก็เกิดการพัวพัน ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกไม่มีพัวพัน เพราะเป็นส่วนรวม ส่วนพวกเรานั้น ยึดเธอเป็นของฉัน นั่นก็ส่วนตัวแล้ว เพราะว่าอนันตชาติมา จิตญาณตนของพวกเรา แค่ให้เธอใช้เสียงและรูปลักษณ์ทั้งปวงของฟ้าดินจักรวาล ให้เธอใช้เท่านั้น เธอไม่มีสิทธิ์ครอบครอง อนันตชาติมาไม่เคยมีใครเอาได้ เธอมีความทุกข์ ทุกข์อะไร ทุกข์กับความจำที่เป็นส่วนตัวที่อยู่ในอัตตารับรู้ ความเป็นส่วนตัวนั้นดึงไม่ออก ส่วนตัวนั้นเหมือนดังสว่านเจาะ เจาะตัวเธอมีระดับลึกตื้นใหญ่เล็ก เจาะเธอจนกลายเป็นสัตว์ได้ เพราะเธออยู่ข้างในความว่างจับส่วนตัวของเธอ ส่วนตัวข้างในนั้นมันไม่มี เอาไม่ได้ เกิดจากความคิดเพ้อฝันของคน ดังนั้นเรื่องของส่วนตัวกับส่วนรวม ถ้าเธอยังไม่เข้าใจชัดเจน เธอก็บำเพ็ญสูญเปล่า เพราะว่าพวกเราไม่สามารถนำพาคนอื่นเข้าสู่ส่วนรวม ก็ไม่สามารถขจัดการเกิดตายได้ เป็นเหตุผลที่ง่ายมาก เธอนำพายติธรรมผู้ร่วมบำเพ็ญ เมื่อพวกเขาตายแล้ว พวกเขาไม่คืนสู่มีไม่มีว่างไม่ว่าง พวกเขาก็ต้องไปเวียนว่ายแน่นอน ต้องมาเวียนเกิดรับปัจจัยตอบสนองอีกแน่นอน เพราะอะไร เพราะพวกเขายังมีของส่วนตัว มีอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาหยิ่งยโส มีของกู แล้วของกูมีไหม ไม่มี เป็นของมีไม่มี พวกเรารับวิถีธรรมก็คือต้องกลับคืนสู่ส่วนรวม ถ้ายังมีความเห็นแก่ตัว ยังอยากมีชื่อเสียง อยากเอาอำนาจ เอาสิ่งที่ยึดติด มันไม่มีหรอก ร้อยทั้งร้อยก็ไม่มี ได้แค่กรรมตอบสนองเท่านั้นเอง ตายแล้วก็ต้องรับกรรมตอบสนอง เพราะไม่เข้าสู่ส่วนรวม ถ้าพวกเราเข้าสู่ส่วนรวม มีคำพูดหนึ่งว่า พูดง่ายคุยกันได้ ส่วนรวมแน่นอนคุยง่าย ส่วนตัวมีขอเกี่ยว เกี่ยว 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 เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง ในใจพวกเราก็มีขอเกี่ยว พวกเราก็เอาขอเกี่ยวมารับเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง ขอเกี่ยวนี้เมื่อเกี่ยวติดแล้วจะแกะออกยากมาก วันนี้พวกเรารับวิถีธรรมได้รับพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก ให้พวกเรารู้แจ้ง ให้พวกเราหาเจอภาวะดั้งเดิม มีคำกล่าวหนึ่งว่า พระบรมครูแห่งโลก อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไม่มีขอเกี่ยว อยู่ที่จุดนี้มีไม่มี หนึ่งจุดนี้มีไม่มี คือไม่มีขอเกี่ยว คิดดูอนันตชาติไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด ไม่มีขอเกี่ยว ช่างยิ่งใหญ่นัก มีความสุขเหลือเกิน ร่าเริงแจ่มใส อิสระเสรี กลมกลืนเข้ากันได้ดี ไม่มีใจที่เกี่ยวอย่างอื่น เพราะขอเกี่ยวนั้นทำให้ปรากฏความคิดของเธอ ดังนั้นไม่ว่าคนหรือสัตว์ทั้งหลายในสามโลกทศทิศที่มาเกิดล้วนมาจากความจำส่วนตัว ความจำแอบซ่อน และที่เขาปรากฏรูปลักษณ์ออกมาได้ เพราะมีขอเกี่ยว ดังนั้นวันนี้พวกเราจะถอดขอเกี่ยวออกต้องใช้เวลา ไม่ใช่ทำได้ทันที มันมีเวลาให้เธอถอดขอเกี่ยว เธอต้องลงมือปฏิบัติจริง ต้องสร้างบุญสร้างกุศล ต้องยืนหยัดคุณธรรม ต้องปลดเวไนย ต้องยอมรับผิด ต้องขอขมา ต้องสำนึกคุณ ต้องยกโทษ ต้องให้อภัย พวกเราต้องเข้าใจ ฟ้าดินคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่มีอะไรต้องแบ่งแยก ไม่มีอะไรต้องถือสาหาความ มันไม่มี พวกเราต้องผันธรรมจักร ต้องรู้แจ้ง เสียงและรูปลักษณ์ มีไม่มี ล้วนคือธรรมจักรของพวกเรา เป็นธรรมกายแยบยลของพวกเรา วันนี้ หากข้าพเจ้าพูดไม่สมบูรณ์ ขอให้ทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย โปรดยกโทษความผิดบาปของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะรับผิดทั้งหมด จะแก้ไขทั้งหมด จะบำเพ็ญจนไม่โกรธไม่แค้นใครสักคน เพราะมันคือเสียงและรูปลักษณ์ มันคือมีไม่มี สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก